ลองทีละนิด เดี๋ยวมันหายเงียบเกิน
<laughs> เอามาถึง
หรือว่าลง
แปลงแล้วผม เดี๋ยวจะได้ทำการทดลอง รถเกี่ยวคันใหม่ครับผม วันนี้ก็เสี่ยเอ มาตรวจเช็ค ด้วยตนเองเลยผมกับลงเกี่ยววันแรกครับ มีตังกวนาเพิ่มหน่อยครับผม
แต่ยังบัด จะหยับเต็ง
ได้แล้ว
เอา
อ้าว อ้าว
เอา ท่านผู้ชมครับผม ประเดิมเจ้าแรกก็เจอเข้าล้มเลยครับทั้งพื้นเลยนะ ดันเลยครับ เลยก็เจอเขาล้มเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของศุภกรครับผม ฉายาเขาคือด่วนเข้าลมครับ ดันได้สบายสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม อุปกรณ์เจริญการช่าง 2024 ใหม่ล่าสุดเลยครับผม ปากเกลียว3 เมตร ปากเลดคอเลดตู้เลดครับ เครื่องยนต์ฮิโนโจ 8C เครื่องใหญ่ J5 เป็นเครื่องโบคู่ครับผม 270 แรงม้าแม่ กำลังของเขา เหลือๆครับผม กับช่วงล่าง248 ข้อนะครับผม ใช้ปั๊มอีตันครับผม เบอร์ 23นี่ครับเจ้าของแบรนด์ <laughs> มาคุมงานอีกเลยครับผมนะ เจ้าของแบรนด์เองครับผม เยี่ยมแล้วผมจวดเลยครับ ปากเกี่ยวใช้ระบบยิงลมครับ คนขับน่าจะมีประสบการณ์ เจอเขาล้มหนาๆเลยครับผมนี่ โอ้ ข้าวล้มก็จะ ประมาณนี้ครับ ภาวนาช้างดีเซลครับผม ฮีโน่เทอร์โบคู่ครับ ยิงฟางไหม <laughs> ออกมาเป็นโลกเป็นโลกเลยครับ มาลงงานแรกก็ เจอบทเรียนหนักเหมือนกันนะข้าวล้มครับ นี่ครับ การข้าวล้ม รถเกี่ยวถ้าผ่านข้าวล้มได้นี่แสดงว่า ไม่ธรรมดาครับ เอา เป็นการทดลองระบบครับผม ว่ามีปรับแก้ส่วนไหนบ้างครับผม หลังจากทดลองเกี่ยว นี่ พี่เอ มีตรงไหนปรับแต่งเพิ่มไหม
ตีวงเดือนหน่อย อันนี้กักเยอะเกินฟางนี่เละมากเลย
อ๋อ
เพราะมันสเต็ปปีปังแล้วเราไม่คือมันไปเจอของโหดเลยไงถ้าเจอข้าวสวยๆให้หน่อยว่า
ครับ
ได้ฝนหัวสัก นิดนึงเนี่ยมันก็จะลื่นแล้ว
อ๋ออันนี้ตั้งบนเดินหน่อย
ใช่เดี๋ยวก็ตีวงเดือนว่าจะตั้งโซ่หน่อยโซ่มันหย่อน
ย่อน
เพราะเมื่อคืน
อ๋อ
ม้วนแท็กเสร็จแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์เลย
ครับ
โซ่หย่อน
นี่ครับ
มีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา
ได้เจ้าของอู่มาดูรถแล้วก็ ลูกค้าก็สบายใจครับผมมาตรวจเช็ครถ เกี่ยววันแรกนะครับ
เตี้ย น้องน้องเลยนะ
น้ำแบบฉ่ำๆเลย น้ำโจ๊กๆเลยอะ
เออ
แถวนี้มีแต่อย่างนี้แหละ
อ๋อมีปลาด้วยบ่
ไหล
อ๋อไอสูตรมากับทางอู่มันจะเป็นแบบ
ใช่ก็คือเพราะว่าถ้าเกิดภาคกลางเวลาเขาไปเจอข้าวคั่วเหนียวอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ต้องกลัวเรื่องติดรวง
อ๋อ
แต่อันนี้ถ้าเกิดอย่างนี้เราเจอลักษณะข้าวแบบนี้เราก็ ปล่อยอีกหน่อยหนึ่ง
อืม อืมคือปล่อยได้ข้าวก็ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกครับแค่มันไม่ยับดีดีอย่างด้วยคือขยะมันไม่ได้เยอะ
อืม อันนี้เหมือนตีละเอียดเกินใช่ไหม
โหละเอียดมาก
เปิดฝาตู้
อืม
ใช่ใช่ ดูดิออกมา เนี่ย
อ๋อนี่คือละเอียดเกิน โอ้แตกเละเลย
ยิบ <laughs> ละเอียดยิบเลย
ใช่ ลูกค้าก็สบายใจครับผมนี่เจ้าของอู่มา เช็คด้วยตัวเองเลยครับ <laughs> เออ ตู้นวดใหญ่ครับเห็นว่ากี่ฟุตนะครับ
6 ฟุต 3
6 ฟุต 3ตู้ใหญ่นะ
เอาไปเอาเรื่องอะไรเยอะแค่แป๊บเดียว
ใช่ เพราะงานนี่เนาะส่ง ต้องมาเช็คหน้างานนี่แหละ
ม้วนแท็ก
ครับ
ติดเครื่อง2 ทุ่มได้มั้ง ก็ม้วนแท็กแล้วก็มาเลย
อืม โอ้
ไม่ได้ลอง ละเอียดเลย
อืม เนาะ
ลองนะอีกหน่อยอีกหน่อย
อืม
เปียกช่ำเลย
<laughs>
อ่ะมันก็น่า
เจอเขาเปียก
ไม่เยอะหรอก ดู มันก็ยังมีรูอยู่เลย
อืม
มันไม่ได้ตันเอียดเลยทีเดียว
อ๋ออันนี้มันเกิดจากอาการอะไรนะพี่เอ
อันนี้มันข้าวมันเปียกแล้วอย่างคือมัน ความแหลกของฟางมันเยอะ
โอ้โห
มีอะไรค้ำไหมเนี่ย
แล้วมิเตอร์
เชือกลมให้
เด็กอ่ะนะเด็ก
ยับอีกเลยละเอียดเกิน นี่ทุกคนเอาใครอยากเห็นเปิดตู้ <laughs> ศุภกร ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยตู้ก็เปิดอย่างนี้แหละครับ อืม
ได้ไหมอยู่ไหม
เปิดตีเลย
ครับ
อยู่เนาะ
อยู่งับหัว เดี๋ยวเอาแหวกฟางลงข้างล่าง เปิดรูตัดปิดเลย
อืม
เละเกิน
นี่นะ
เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกหนักๆไป2-3
อืม
วัน
ถ้าข้าวแห้งน่าจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ยังตกนู่นฝั่งนู้นมันยังไม่แห้งเลย
อืม
มันน้ำค้างแล้วน้ำฝนอีก
เหนียวมากเลย
นี่เสียความสะอาดก่อนแล้วก็ขยับวงเดือนหน่อย
วงเดือน
อืม ขยับกี่ตัวครับนี่
ที่วงเดือนช่วย ขยับหมดเลย
อ๋อ
ขยับหมดเลยตัวละหน่อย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 
ครับ เช็คให้ดูเลยผมเป็นความรู้
ขาย
นี่
ขายล่าง
ปรับวงเดือนเข้ามา
แค่หน่อย ไม่อยู่นะ
เยียบเข้ามา
ลองไข่แตะๆอ๋อมันยัง ดึงขึ้น คันเสียชัยเริ่มเบาเริ่มต้องตีกลับ
อ๋อ
เริ่มออกกันนะเริ่มออกเริ่มหมด
เออ
เริ่มต้องตีกลับ
อ๋อที่มันออกเป็นลำเป็นลำใช่ไหมครับผม
ใช่มันบางทีมันออกไวไง
อ๋อ
ไวอ่ะ วงเดือน5ตัวนะไม่ได้4ตัว
ตัว อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกว่าศุภกรวงเดือน4ตัว
อ๋อ
5ตัวแล้วกักเต็มๆไปเลย
ครับ วงเดือนนี่คือเป็นตัวรีดฟางให้ออกไวออกช้าเนาะ
ใช่เป็นตัวกำหนดรีดฟาง
ถ้าออกไวไวมากนี่ดีไหม
ขึ้นอยู่กับไอ้นี่มากกว่าสมมุติว่าถ้าออกมากแล้วเรามันออกมากแล้วเราตี ลวงไม่หมดอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ดีถ้ามันอยู่ในตู้นานมันก็
ครับ ให้ มันอยู่พอดีพอดีเนาะ
ใช่
อ๋อ
ตีอยู่เลยนะ
อ๋อสีก็มีส่วนเหรอครับ
มีครับ
มันต้องให้มันสีมัน
ให้สีมันไม่มีมันจะลื่นกว่าแค่นั้น
ลื่นกว่าเนาะอ๋อ พอเนื้อเหล็กเนื้ออะไรมันก็ยังไม่เงานะ
ใช่
<laughs> ปรับวงเดือนแล้วครับ แม่กายได้วิชาแล้วกาย นี่ ไอ้ลูกตีนี่8 ราวใช่ไหม
8แล้ว
8 ราว
อ่ะเสร็จแล้วเคลียร์เลย
เรียบร้อยอ่ะ
ล็อกให้แน่นนะ
ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ปิดฝากระโปรงเดี๋ยวจะได้ลองอีกครั้งหนึ่ง
นี่บ้านลุง
อ่ะ ปิดฝาแล้ว
ติดบานเลย
เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งครับผม ตู้น่าจะเบาขึ้นกว่าเดิมครับ ปรับตั้งวงเดือนใหม่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่า เราเครื่องยนต์จะเบาขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ครับผม เอา สายพานอะไรติดหรือเปล่า มาขับมานี่ขับมานี่ เกี่ยวข้าวเปียกครับผมปัญหาก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นข้าวปกติทั่วไปนี่ก็ ไม่เท่าไหร่ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
แต่เข้าเลยก็ได้
เป็นไรพี่
เอาไปปัดรูตะแกรงก่อน
อ๋อ
ติดสี
ใช่
รูมตัน
งั้นมันก็ติดเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันข้าวมันออกหมด
ครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมา
กลับบ้านหรือไง
เข้าบ้านเข้าไปทำที่บ้านเอาไปปัดรูตะแกรงครับ
อ๋อ
ไอ้ โยรถใจโอ้ยรถนุกิจจบไทยเลย
มันต้องใช้อะไรปัด
ก็ไอแปรงลวดใส่ใบหินเจียแล้วก็
อ๋อ
ปัดสีออกเลย
เอา เอาไปเช็คก่อนครับผม เสียกายเสียกาย เอา เดี๋ยวเราจะไปดูครับผมว่ามันเกิดปัญหาจาก ชุดตะแกรงครับผม ตะแกรงมันติดสีอยู่ครับผมมันไม่ลื่น แล้วข้าวมันก็ ไปเกาะอยู่ เพราะข้าวเปียกครับผม อันนี้พี่เอแกบอกปัญหาตรงนี้นะฮะ จะต้องเอาเข้าไป เปิดตะแกรงแล้วก็ปัดให้มันสะอาดกว่านี้นะครับผมถึงจะเกี่ยว ได้คล่องนะครับผม เอาคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับมันเกิดปัญหา จากส่วนไหนนะครับผมกับเจ้า รถเกี่ยวศุภกรเจริญการช่างครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีครับผมได้ พี่เอมาดูอาการรถนะครับ ยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้าครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ